สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคน เรื่องของบอนสีเนี่ยค่ะ คือเมื่อวานนี้ มีไลน์ของเทศบาล เขาแจ้งมาว่า มีต้นไม้หาย มีแจ้งหายจำนวนมากนะคะ เทศบาลแจ้งมาในไลน์ ในไลน์กลุ่มว่า ต้นไม้หายที่ มีคนแจ้งต้นไม้หายเยอะมาก โดยเฉพาะบอนสี ตอนนั้นอ่านไลน์ก็ยังรู้สึกเฉยๆอยู่นะคะทุกคน ยังรู้สึกเฉยๆก็แบบเออ ก็ ก็ดูจากข่าวช่องไทยลงไทยรัฐอะไรเขาก็บอกว่า มีขโมยบอนสีกันอะไรกันอย่างเงี้ย ก็ยัง ยัง ก็ยังคิดว่าเออ ก็น่าจะเป็นเรื่องแบบ ที่ต้องระวังกันนะคะทุกคน แล้วเมื่อวานนี้ แล้วเมื่อวานนี้มีข่าวในซอยถัดไปนะคะ ซอย ซอยถัดจากที่ ที่ร้านเนี่ยค่ะ ซอยหนึ่ง ซึ่งเป็นตลาดแล้วก็ด้าน ด้าน ด้านหลัง ด้านหลังซอยจะเป็นหมู่บ้านนะคะทุกคน ซอยตลาดยาวเลยอะ แล้วทีนี้มีป้าร้านข้าวบอกว่า ซอยนั้นต้นไม้หายกันเมื่อคืนนี้ โดนยกซอยเลย มีทั้งบอนสี มีทั้ง คือต้นไม้หน้าบ้านที่ ที่มันมีราคาหน่อยอะค่ะทุกคน อันนี้ก็เลยอยากเตือนเพื่อนๆทุกคนนะคะ โจรเริ่มเข้ามาใกล้ตัวเราทุกวันทุกวัน แล้วอันนี้คือ ที่บ้านก็เลย กลัวเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่า เราไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ก็เลยเก็บบอนสี ไว้ในที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ติดกล้องวงจรปิดรอบบ้านแล้วค่ะ ทั้งในบ้านและรอบๆบ้านก็ ก็คือมันก็มีผลดี หลายๆเรื่องอะค่ะ คือในบ้านเราอาจจะไม่ได้มีแค่บอนสี อาจจะมีอันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากที่ไม่เคยคิดติดกล้องวงจร ก็มาติดเพราะเรื่องนี้ค่ะ เพราะข่าวนี้ พอดีก็ได้ติดในบ้านก็ได้ดูแมวด้วยค่ะ แมวในบ้าน เวลาเราไปทำงานไม่อยู่บ้านเราก็ยังได้คุยกับแมว <chuckles> อ่า และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนดูแลบอนสีให้ดีนะคะ โจรชุมมากเลยค่ะ เพราะบอนสีตอนนี้ก็มีราคานะคะ แล้วบอนสีพี่ก็ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ในที่ปลอดภัยแล้วค่ะ โจร โจรเอื้อมไม่ถึงค่ะ <laughs> จริงๆไม่ได้มีเยอะหรอกค่ะ แต่ก็ห่วงค่ะ ทุกคน อย่าประมาทนะคะ บอนสีหน้าบ้านหน้าร้านค้านี่โดนโจรเก็บเรียบเข้ามาแบบว่าขนกันแบบว่ายกซอยเลยนะคะ ทุกคนไม่ไม่ใช่แค่บอนสีค่ะ ต้นไม้ที่มันมีราคามันก็ยกขึ้นขึ้นรถไปหมดเลยค่ะ อันนี้เตือนภัยนะคะ ต่างจังหวัดหรืออะไรนี่ยิ่งยกง่ายเลย ก็ระวังดูแลกันนะคะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
กูจะรักแค่มึง กูจะหึงจนตาย แม้ว่าชีพมาลาย กูจะอยู่กับมึง อาจเป็นคนร้ายๆไม่ชอบทำซึ้งๆ แต่เป็นคนคนหนึ่งที่รักมึงหมดใจ